พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณจิมกู๊ด โอไฮโอ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ถุงขนมปัง อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สอง ข้อสี่ถึงสิบ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่ได้นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สาม ข้อหนึ่ง จงดูเถิด พระบิดาทรงโปรดประทานความรักแก่เราทั้งหลายเพียงไร ที่เราจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า และเราก็ได้เป็นเช่นนั้น เหตุที่โลกไม่รู้จักเราทั้งหลายก็เพราะเขาไม่รู้จักพระองค์ คุณจิมกู๊ดเป็นพยานว่า
หิมะแรกในเช้าที่เปียกแฉะ ผมและน้องสาวเข้าไปในครัว เพื่อหาถุงขนมปังที่ทิ้งแล้ว หลังจากที่คุณพ่อและคุณแม่เสียชีวิตไปเมื่อไม่นานมานี้ เราไม่สามารถหาซื้อรองเท้าที่ดีได้ เราใช้ถุงขนมปังคลุมถุงเท้า เพื่อที่เท้าและข้อเท้าของเราจะยังแห้งเมื่อต้องเดินไปโรงเรียน เมื่อถึงโรงเรียน ผมไปที่ห้องน้ำและซ่อนตัวอยู่ที่แผงขายอาหารทันที ผมถอดถุงขนมปังออกมาด้วยความอาย เพื่อไม่ให้ใครเห็นและเยาะเย้ย หรือดูหมิ่นผม ผมคิดว่าตนเองเป็นเด็กกำพร้าที่ไร้ค่า ผมดูน่าขยะแขยง เหมือนถุงขนมปังเหล่านั้น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระคัมภีร์ประจำวันนี้ได้สอนผมว่า แม้ว่าผมไม่มีค่าอะไร แต่ผมกลับยิ่งใหญ่เกินกว่าจะจินตนาการได้ เพราะพระคุณอันไม่มีขีดจำกัดของพระเจ้า ผมได้รับการทรงเรียกและทรงเลือกให้เป็นทูตของพระคริสต์ เป็นผู้รับใช้และถวายเกียรติแด่พระเจ้า บางครั้งเราอาจจะรู้สึกต่ำต้อยหรือไร้ค่า แต่พระเจ้าเตือนเราผ่านพระคัมภีร์ว่า เราเข้มแข็งและมีค่ามากสำหรับพระองค์ เราไม่ได้ถูกลิขิตชีวิตให้ถูกทอดทิ้ง ดังเช่นเศษขยะ เราเป็นบุตรและธิดาของพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ เราเป็นของขวัญและเกียรติยศที่เกินความเข้าใจ ข้อคิดสำหรับวันนี้ วันนี้ ข้าพเจ้าจะมองดูตนเองอย่างที่พระเจ้าทรงมองข้าพเจ้าคือ มีค่า บริสุทธิ์ และรับการเจิม และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่ไม่มีรองเท้าที่ดีใส่ ข้าแต่พระเจ้า เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายรู้สึกต่ำต้อยด้อยค่า ขอทรงโปรดให้คุณค่าอันยิ่งใหญ่ และความรักที่มีต่อข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ในใจด้วยเถิด อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ